ส่วนท่านคารมพลพรกลางก็ขอขอบคุณในคำเสนอแนะนะครับแต่ว่าที่ผมฟังท่านเสนอแนะมาทั้งหมดก็ได้ทราบความว่าท่านเป็นนักกฎหมาย ก็ไม่เป็นไรครับท่านเป็นนักกฎหมายและอีกไม่นานท่านก็จะกลับเป็นนักกฎหมายแล้วส่วนผมครับผมพูดได้ไม่อายผมเป็นนักการเมือง และนักการเมืองมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือตอบแทนผู้ให้โอกาส ผมเนี่ยเป็นผู้แทนจังหวัดกรุงเทพมหานครได้รับโอกาสจากชาวบางขุนเทียน สามหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ คะแนน พี่น้องชาวบางขุนเทียนให้โอกาสผมเข้ามาครับ ผ่านพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นครับ มีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหัวหน้าพรรคมีอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นเลขาธิการพรรคมีคุณช่อพรรณิกาวานิชเป็นโฆษกพรรคผมพูดไม่อายใครครับ และสุดท้ายตุลาการเจ็ดท่านยุบพรรคอนาคตใหม่ไปพวกเราก็จับมือกันเดินมาสู่พรรคก้าวไกล ในมุมมองเดียวกันในเจตนารมณ์ของพรรคอนาคตใหม่ก็ไม่อายใครครับเพราะผมเป็นนักการเมือง ส่วนนักกฎหมายจะมีหน้าที่ทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านพูดมาทุกอย่างท่านดูดีหมดครับ แต่บางครั้งท่านอาจจะลืม ลืมที่ไปที่มา เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อเสนอแนะของท่านถ้าท่านเตรียมจะมาพูดเรื่องอื่นท่านก็เตรียมการไปแต่ท่านลุกขึ้นแล้วก็มาต่อว่าคนอื่นแบบนี้ไม่ถูกต้องก็เลยจะขอนำเสนอท่านประธานไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมเชิญคุณคารมฮะ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด จริงๆก็เป็นผู้ใหญ่พอที่จะ อดทนฟังถึงแม้ว่าจะเป็นการเสียดสีผมชัดเจนจริงๆผมไม่ระบุใครฮะผมเป็นผมแสดงความคิดเห็นนะที่เป็นสมาชิกสภาผู้ผู้แทนราษฎรต่อรายงานของกรรมาธิการ แต่ในเมื่อกรรมาธิการได้ระบุชัดผมไม่ชี้แจงเสียหายท่านประธานอันดับแรก ขออนุญาตเอ่ยนามเพื่อนรุ่นน้องคุณอมรัตน์โชคอมิตรกุล ที่บอกว่าผมลุกขึ้นทำไมไม่บอกชื่อพรรค จริงๆท่านต้องไปถามคณะกรรมการจริยธรรมพรรคท่านนะครับ เขาไม่ให้ผมเอ่ยชื่อพรรคท่านผมก็เป็นคนว่างอนนอนสอนง่ายท่านประธานผมก็ไม่เคยเอ่ย นี่ประเด็นแรก ประเด็นสองตามรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสามเนี่ยนะครับสสมีอยู่สองประเภท ถ้าไม่ถ้าไม่อ่านแนะนำให้อ่านนะครับ มีสสเขตและบัญชีรายชื่อ นี่ประเด็นแรกประเด็นสองสสที่พูดในสภาเป็นเอกสิทธิ์ ไม่จำเป็นหรอกครับต้องบอกพรรค ถามท่านประธานได้ที่ผมไม่บอกเพราะท่านไม่ให้บอก ส่วนความเป็นนักกฎหมายผมนั้นนี่ ผมเป็นนักกฎหมายที่เคารพสถาบันบ้านเมือง ไม่ใช่นักกฎหมายที่ ตะแคง แล้วก็
คารมนะฮะ
ตัวเองถูกคนอื่นผิด
คารมครับ
ครับ
ให้ชี้แจงเท่าที่
ครับนิดเดียวครับท่านประธานผมเสียหายครับ
กระทบ เท่าที่กระทบนะครับ
ส่วนที่ผมบอกนิดเดียวครับท่านประธานเดี๋ยวก็จบแล้วครับที่ผมบอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเพราะผมเป็นคนร้อยเอ็ดท่านประธานผมจะไปบอกผมเป็นคนประจวบไม่ได้ครับ
อย่าไปไกลครับอย่าไปไกล
ผมก็ต้องบอกเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้แหละครับเพียงเท่านี้นะครับแต่ส่วนเรื่องอื่นไม่เป็นไรครับถ้าจะบอกว่า ทัดพรรคมาจากไหนผมไม่เคยปฏิเสธผมเกิดเพราะพรรคอนาคตใหม่ขอชี้แจงนิดเดียว แล้วก็มาก้าวไกลในสื่อนี่ผมพูดไปชัดเจนแล้ว ผมพูดได้ครับ การจะไปพรรคไหนเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายพรรคการเมือง ไม่ต้องมาสอนผมหรอกครับ ผม อายุพอสมควรผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วรู้ว่าอะไรควรและไม่ควรขอบคุณครับท่านประธาน
พอสมควรครับ พอสมควรครับ ที่จริงแล้วมี
ท่านประธานคะขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ
ท่าน ครับขอโต้โต้ตอบมานะครับ
สั้นๆค่ะท่านประธานไม่ใช้เวลานานค่ะขอบคุณมากนะคะท่านประธาน
ประเดี๋ยวก็ประเดี๋ยวคุณคารมก็ขึ้นอีก
ค่ะ <laughs> นิดเดียวค่ะเพราะว่า
อย่าอย่าไปไกลนะครับอย่าไปไกลอย่าไปไกลเชิญเชิญ
ค่ะไม่ไม่ไกลค่ะเอาใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับอยู่แถวนี้ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะท่านประธานดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิงนะคะวันนี้อยู่ในตรงนี้ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ชี้แจงนะคะ ในสิ่งที่ท่านคารมได้ลุกขึ้นถามเกี่ยวกับ เรื่องศาลปกครองเรื่องศาลแพ่งนะคะว่าศาลปกครองมีไม่ครอบคลุมดิฉันก็ได้ตอบไป ในเรื่องนี้นะคะในเมื่อมาพาดพิงกันแบบนี้ดิฉันก็ขออนุญาต ไม่ได้ไม่ได้จะต่อต่อปากต่อคำอะไรค่ะดิฉันก็ ท่านได้พูดเน้นว่าคนเราจะต้องไม่ละเมิดการการชุมนุมจะต้องไม่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นนะคะทั้งๆที่ร่างนี้ก็ไม่ได้มีตรงไหนเลยที่บอกว่าจะให้สนับสนุนให้ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นดิฉันมีความคิดเห็นว่าคนเรานะคะแม้จะไม่ได้เป็นผู้ชุมนุมแม้จะเป็นสสในสภาแห่งนี้ หน้าที่อันดับแรกที่สำคัญที่สุดคือการเคารพมติพรรคค่ะ และเมื่อ ไม่เคารพมติพรรคแล้วก็ จะต้องไปให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใหม่นะคะเอาเท่านี้ค่ะก่อนที่จะไปเคารพหรือว่าตระหนักเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
ดิฉันก็อยากให้สสเคารพมติพรรคก่อนและที่บอกว่าเป็นรุ่นน้องนี่นะคะดิฉันไม่เคยเป็นสสรุ่นน้องใครค่ะดิฉันเป็นสสสมัยแรกเหมือนกับคนที่พาดพิงก็เป็นสสสมัยแรกเช่นเดียวกันขอบคุณท่านประธานมากค่ะ
ครับพอสมควรแล้วนะครับ ความจริงก็เป็นปัญหาภายในพรรคนะ แต่ว่า ให้โอกาสชี้แจงด้วยกันแต่ทุกคนต้องเคารพข้อบังคับสภาด้วยครับ ผมขอเรียนว่าที่จริงแล้วมีท่านประกรณ์วุฒิขอนะแต่ว่าโดยที่เห็นว่าพรรคก้าวไกลได้อภิปรายไปหลายท่านแล้วก็เลยไม่ได้ให้ท่านได้พูดท่านประกรณ์วุฒิยังมี ปัญหาอะไรที่จะสอบถามไหมครับอนุญาตให้ถามได้สั้นๆนะครับ
ขอบคุณท่านประธานอันนี้ท่านท่านประธานอนุญาตให้ผมอภิปรายใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ ไม่อภิปรายครับถามอะไรได้ครับ ก็ก็เรียนประกรณ์วุฒิว่าเราได้ตกลงหลักการกันว่าเราจะพยายามให้สัดส่วนของการอภิปรายนั้นเป็นไปตามจำนวนสส ทีนี้สำหรับ ญัตตินี้นั้นพรรคก้าวไกลได้ถือว่าได้พูดไปสามท่านนะถ้านับคุณคารมด้วยก็สี่ท่านในจำนวน
ไม่ต้องนับหรอกครับท่านประธาน
เจ็ดท่าน ครับผมครับเพราะฉะนั้นก็สอบถามได้ครับแต่ว่าอย่าอภิปรายครับถือว่าได้กรรมาธิการได้ตอบแล้วครับ
ครับก็
ถ้ามีอะไรสอบถามเชิญนะครับเชิญอนุ
ครับครับก็ผมผมก็สอบถามเติมเพิ่มเติมจากจากที่หลายๆท่านได้อภิปรายไปแล้วกันนะครับว่าเรื่องสองสองเรื่องนะครับว่าชัดเจนไหมว่า
ครับ
เนื้อหาที่ที่กรรมาธิการเขียนมาเนี่ยนะครับสองในสองพรบนะครับคือพรบการชุมนุมเนี่ยก็คือเนื้อหาชัดเจนใช่ไหมครับว่า เอ่อที่บอกว่าไม่ต้องขออนุญาตก่อน คือเป็นการยืนยันสิทธิ์ทุกฝ่ายไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้ที่ฝักใฝ่การเมืองฝ่ายใดหรือผู้ที่เดือดร้อนจากเรื่องใดๆประเด็นใดๆก็ตามไม่ได้มีการระบุว่าฝ่ายหนึ่ง ต้องขออนุญาตอีกฝ่ายไม่ต้องขออนุญาตและมีการไม่ เคารพความเห็นต่างระหว่างกันผมคิดว่าอันนี้กรรมาธิการตอบให้อีกทีครับว่าชัดเจนว่ากฎหมายที่เสนอมาเนี่ยมันคือการเสมอหน้ากันนะครับอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือพรบคอมนะครับพรบคอมเนี่ย
ครับครับ
เอ่อมันจะมีข้อข้อเขาเรียกว่าข้อถกเถียงนะครับที่บอกว่าการนำข้อความข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเกิดการเผยแพร่ เผยแพร่ที่เป็นวงกว้างนะครับทำให้เดือดร้อนมากทำให้จำเป็นต้องมีพรบนี้เพิ่มขึ้นมา แต่อันที่จริงแล้วผมผมก็อยากอยากจะยกตัวอย่างนิดนึงอย่างเช่นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆที่เป็นทางการนะครับ ก็เขาก็ฟ้องหมิ่นประมาทกันใช่ไหมครับมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้พรบคอมพิวเตอร์ฉะนั้นมันมีกฎหมายอื่นรองรับอยู่แล้วใช่หรือไม่ครับก็ผมคิดว่าก็ถกเถียงนี้ก็ ก็แปลกดีที่ผมไม่ใช่นักกฎหมายครับ แต่ผมก็ก็เข้าใจถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายว่ามันไม่ควรมีกฎหมายที่ซ้ำซ้อนกันและไม่มันมันไม่ควรมีกฎหมายที่ ที่จะต้องเอามาฟ้องร้องกันและมีโทษหนักเกินกว่ากฎหมายที่มันมีอยู่แล้ว ที่มีการบัญญัติไว้อยู่แล้วก็ให้กรรมาธิการตอบอีกครั้งอีกครั้งชัดๆครับว่า เจตนารมณ์ ในการ เสนอแนะในการแก้ไขสองพรบนี้ก็เพื่อสิทธิเสรีภาพแล้วก็เพื่อการใช้กฎหมายที่เป็นธรรม
ครับ
นะครับไม่ใช่การใช้กฎหมายเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างที่บางคนบอกว่าตัวเองเป็นนักกฎหมายกล่าวอ้างครับท่านประธานขอบคุณครับ
อย่าไปกระทบคนอื่นอีกนะเดี๋ยว กรรมาธิการนะเชิญนะครับครับ
ครับกลับเรียนประธานสภาที่เคารพครับผมวรภพวิริยโรจน์ครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองณขณะนั้นครับก็ยืนยันครับในประเด็นสองคำถามนี้ครับพรบชุมนุมมาจริงๆต้องต้องเกริ่นก่อนว่าขึ้นชื่อว่ากฎหมายเนี่ยมันควรจะเสมอหน้ากันนะครับกับประชาชนทุกกลุ่มทุกฝักทุกความคิดทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือแม้กระทั่งผู้มีอำนาจรัฐนะครับก็สมควรเสมอหน้ากันภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันนะครับดังนั้นเช่นเดียวกันครับการชุมนุมโดยการไม่แจ้งเนี่ย ไม่ควรจะเป็นการละเมิดกฎหมายไม่ควรจะเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายและถูกสั่งการสลายชุมนุมได้ไม่ว่าจะมีความคิดทางการเมืองฝ่ายไหนก็ตามนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะจากการศึกษาของเราเองก็จะเห็นว่าการบังคับใช้ปัจจุบันก็ยังไม่เป็นเช่นนั้นนะครับก็ในกฎหมายฉบับนี้ก็จะทำให้มันชัดเจนขึ้นครับ เช่นเดียวกันครับพรบคอมก็คือถูกต้องอย่างที่ท่านสมาชิกได้พูดไว้ครับว่าการเอาผิด ทางเนื้อหาเนี่ยสามารถเอาผิดได้ตามกฎหมายฉบับอื่นๆอยู่แล้วทั้งกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาใช้พรบคอมเนี่ยมาควบคุมเนื้อหาผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์อีกต่อไปนะครับคือนึกภาพว่าถ้ามีการแสดงความคิดเห็นหรือมีการใส่ร้ายกล่าวหาผู้อื่นให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทางวิทยุทาง นิตยสารหนังสือพิมพ์ ก็สามารถดำเนินการ ด้วยกฎหมายอาญาและกฎหมายแพ่งได้อยู่แล้วนะครับจึงไม่มีความจำเป็นครับที่จะต้องนำเอาพรบคอมเนี่ย มาบัญญัติให้มีความซ้ำซ้อน แล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณกรรมการนะครับ โดยที่ ท่านสมาชิกที่อภิปรายก็ไม่มีผู้ใดคัดค้านนะครับนอกจากข้อสังเกต ผมขออนุญาตใช้ข้อบังคับข้อที่แปดสิบแปดนะครับ ถ้าไม่มีผู้ใดคัดค้านรายงานนี้ ถือว่าสมาชิกให้ความเห็นชอบ รายงานนี้นะครับ สมาชิกไม่มีคัดค้านนะครับ ก็ถือว่าที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบ ต่อไปก็จะเป็นข้อสังเกตที่รายงานไว้โดยสภาได้พิจารณาเห็นว่า ข้อสังเกตของกรรมาธิการ ไม่ได้มีการไม่ไม่ไม่ให้มีการอภิปรายนะครับถ้าเห็นด้วย ก็จะได้ส่งรายงานข้อสังเกตไปยังคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทราบดำเนินการต่อไปตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้านะครับ จากนั้นขอถามที่ประชุมว่าท่านสมาชิกจะผู้ใดคัดค้านข้อสังเกตหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าประกอบข้อแปดสิบแปดนะครับ